สวัสดีครับบุตรท้องดอกชคูมาวันนี้ก็จะมาตากปุ๋ยนะครับปุ๋ยหมักนะครับหมักไว้อันนี้ที่ต้องหมักไว้ประมาณเก้าสิบวันนะครับตอนนี้ก็ ถึงวันที่หนึ่งร้อยสามสิบสามวันแล้วนะครับดูครับบรรยากาศในการตากปุ๋ยหมักวันนี้ครับ ดู เกษตรกรสมาชิกมาครบนะครับวันนี้นะครับดู ที่ตากก็ตากไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับแล้วอีกบางส่วนก็กำลังยังตากอยู่นะครับดูครับ ดูโอ้โหมาเยอะมากเลยนะครับ ไอ้นั่นนะปุ๋ยมาไงตอนแรกก็ไงอย่างนี้นะร้อย ไอ้สมาชิกกลุ่มกาแฟอินทรีย์รักษาป่าบ้านร่มเย็นและกงานนะร้อย ไอ้เมียละเนี่ยกูจะเฮ้ยต่อต่อจ้องไง ที่ป้าต่อป้าละกงานอย่างนี้ที่ป้าร้อย ที่ป้าเจ๊งอ่ะสิไอ้ชิ ที่边ที่边这么钱到边境啊个的那ดูครับบรรยากาศในการตากอันนี้นะครับ ตากปุ๋ยหมักใส่ในบรรจุในกระสอบนะครับดูครับ ดูแต่ละคนก็โอ้โห ขยันมากเลยนะครับ ดูครับบรรยากาศ ไอ้น่าปุ๋ยหมักดูอะไรกันไงอย่างนี้ ที่อันนั้นน่าเชมาเกลอเกแฮ แล้วข้าชีคูจีเนี่ยคูเดคูจ้องไง โอ้ยสลับปุ๋ยเนี่ย当机啊嘞，那那咯，阿里达这个个ไงนั่นน่ะ咯，โอ้ปานในต่อละ有面ต่อ这个没去，个票个票差住ไงนั่นน่ะ咯。
哎，那那个多哎个啦。
อายุเนี่ยต่อจีก็ดูไงนั่น咯。ก็ต่อต่อจีนะอยู่อย่างมามาต่อมีเนี่ย咯哎那哎哎ต่อต่อดูดูเลยไหมอ่ะบ่มือดูดูเลยไหม อ่ะบ่มือจริงอ่ะอ่ะขวยนะอ่ะขวยจีขอเจ๊กไอ้ก็ยังอ่ะบ่มือไอ้นั่นกันเนี่ย咯
你这了么？我们俩好见没？
มาเพียวน้ำแม่มาเพียวน้ำแม่ เจ้าหน้าที่บริษัทมีวันนายกับงานนะเราแห่พิลเลอร์รอบพิลเลอร์ ไอ้นะผู้ช่วยผู้ช่วยโง่
要叫他丢了两多，
อะโดยเบียนเลยเจ๊จีเจเนี่ยนี่
啊都丢了那么。
อะโลโลงาผู้ช่วยจริงไอ้นั่นนะเราแห่
这个玩意到跟着退完俺个吗？
งาซัวมีอยู่เลย
马看到路太出来了。
ก็เดินหน้าแห่ก็ส่วนในตลาดแม่ปะปะลานเลย
มือใจเดินนะหรอ
อืม นี่
สวยที่สุดในกลุ่มอ่ะบอกเลย
นะปาตีงานนะปาตีเลย เจ้าหน้าที่ก็กี่ก็อุ้งชวนเนี่ยอุ้งหนูแม่ตัวลองก็รถเต็มยงจานะมันก็งานเดือดร้อน
มันยิ่งกว่ามันเยอะเนี่ย
นี่
มิน่าน้องบ้าเสืออยู่
เอ้
อยู่ถึงก็ก็เลยนัดนัด
โอ้ยนั่นนะที่ตัวชั่วโมงจริงอะไรที่ตัวชั่วโมงอะไรส่ง
ว่าถ้าเราก็เงี้ยเด้อ
ด
สามีไปู
ครับดูบรรยากาศในการตาก ปุ๋ยหมักวันนี้ครับดู ดูเจ้าหน้าที่พิลเลอร์ของเราครับโอ้โหวันนี้ขยันสุดๆนะครับ ดูครับโอ้โห ทำงานไม่หยุดไม่หย่อนนะครับดูครับโอ้โห สุดยอดครับ ดูครับดู สมาชิกแต่ละท่านครับวันนี้โอ้โหตากปุ๋ยหมักแบบว่าขยันขันแข็งมากเลยนะครับ ดูครับ โอ้เจ๊จริงอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊นั่นนะ ดูครับ พอตักใส่ใน โป้นี้แล้วก็มาเทใส่ในกระสอบนะครับดูครับ มันหนักมากเลยนะครับนี้ บรรจุอยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลเกือบเกือบสี่สิบกิโลนะครับ ดูนะครับวันนี้ต้องจับคู่อยู่ประมาณสามคนนะครับอีกคนหนึ่งก็ต้องขุดใส่ใน โป๊นี้นะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็ต้องถือกระสอบนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็ นี่ครับ พอตัดใส่เสร็จปุ๊บก็จะไปเทใส่ในกระสอบนู่นนะครับ ต้องจับคู่นะครับ นี้แค่สองคนนะจับคู่อยู่สองคน จับคู่อยู่สองคนก็สบายนะครับดู ดูบรรยากาศครับโอ้โห แต่ละคนโอ้โห ขยันสุดๆนะครับดู ดูครับพอตับไปตับมาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับแห่ดูดูดูแต่ว่าแห่ดูจีกังอ่ะอย่างนี้จีจีว่าพัดเปียงอ่ะ ผมยังพัดเปียงอ่ะนะจีมันน่ะร้อย แห่สาก็ดูสามสี่ปนน่ะร้อย เนี่ย จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วเหลือแค่นิดเดียวนะครับ ใจเดียวนะครับก็จะหมดแล้วนะครับ ดูครับดูบรรยากาศ การตักปุ๋ยหมักวันนี้นะครับ บรรจุใส่ในกระสอบนะครับโอ้โหดูครับบรรยากาศ อากาศก็ดีสุดๆนะครับวันนี้ครับมีแดดด้วยนะครับ ดูครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เลยเสกเร็วนะครับ ไอ้ทีอาทีละทีอาทีจีจะมีเนี่ยยกคอยจังจีกันอ่ะอย่างนี้ที่เฮมัมกันนี่หรอ ทีอาตัวนะทีอา会把有那乡邻啊，ทีอา那这红来了还。จีกันอ่ะปนะ还嘟嘟嘟的咯。ดูครับเหลือกองสุดท้ายนะครับ ต้องใส่สักประมาณสองกระสอบก็จะหมดแล้วนะครับดูครับบรรยากาศ แต่ละคนโอ้โหเหนื่อยสุดๆนะครับ ดูครับ โบมือปิดฉากแล้วนะครับ ประธานของเรานะครับ ประธานกลุ่มนะครับ ดูครับ โบมือเนี่ยสายเกงไง ประธานแล้วเกงฮะประธานเนาะประธานกลุ่มกลุ่มเนาะ เนี่ยอาสาสามจะสาบมืออยู่เลย เออตาได้ซอเสือยิงอ่ะตาได้ นี่ ดูครับที่เลิศผลเราก็โอ้โหวันนี้ถือว่าสุดยอดครับขยันสุดๆนะ หมดแล้วนะครับหมดแล้ว ดูครับ โอ้บ่มือจริงอ่ะนะนะอาสาสาดอมเป็นอาสาบ่มือแม่ประธานกูเม่มเสีย ดูครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็ พอตักใส่เสร็จหมดแล้วก็นับจำนวนว่าได้ประมาณกี่กระสอบนะครับหลังจากนั้นก็นำไปหารกับสมาชิกในกลุ่มนะครับว่า แต่ละทั่งจะได้กี่กี่กระสอบนะครับ ดูครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับดูครับโอ้โห
สมาชิกแต่ละท่านได้ประมาณสิบกระสอบด้วยกันนะครับ
เนาะ ดูครับดูบรรยากาศ
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปหมู่นะครับเดี๋ยวอานาโรฮจิเนลากุลังฮือมาขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับเล่นแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ดูครับโอ้โหสุดยอดครับ
ดูบรรยากาศในการขนปุ๋ยอินทรีย์นะครับ